สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ mini showcase ของพวกเราบ้านเท็มโป-โป้อีกครั้งนะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็มีผู้ทรงคุณวุฒิเหมือนเดิมนะครับนั่นคือคุณครูเจมส์ครูพี่ก๊อฟครับผม สวัสดีครับ คุณครูเจคุณครูพี่ก๊อฟครับ ผมอยากจะให้มีอะไรแนะนำกับน้องๆหน่อยครับว่าวันนี้ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
ก็น่าจะเป็นโจทย์ที่ยากขึ้นอีกระดับหนึ่งเนาะต้องซ้อมสองเพลงด้วยเวลาซ้อมที่มีอยู่เท่าเดิมเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำการบ้านมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วเป็นเพลงสองเพลงที่คนละอารมณ์กันด้วยคนละมูดกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครูเจมี่คำแนะนำอะไรไหมคะ
ครับผม แน
คุณเจก็อยากจะให้อ่า อ่าเพลงเร็วก็ต้องให้มันสนุก เพลงเศร้าก็ต้องให้มันทุกอย่างจะต้องแบบไปตามตามนั้นคือจะต้องทำให้มันชัดเจนสองอัน
ครับผมเอาละครับหวังว่าน้องสี่คนนะครับในบ้านเท็มโปก็ได้ยินกันไปแล้วนะครับว่าคุณครูเนี่ยให้เราเตรียมตัวไงบ้างในครั้งนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าสัปดาห์นี้ครับก็คือจะให้ทุกคนร้องทั้งหมดสองเพลงนะครับแล้วก็จะมีเพลงช้ากับเพลงเร็วนะครับ
อือฮึ
อยากจะฟังเพลงช้าหรือเพลงเร็วก่อนครับ เพลงช้าเอาเพลงช้าอยากฟังให้ก่อน พี่การพี่การ <laughs> อยากฟังพี่การก่อนพี่การร้องเพลงว่าอะไร พี่การจะร้องเพลงพูดไม่ค่อยเก่งครับไปเจอกับน้องกันเลยดีกว่าครับ
มีบางคำที่อยากบอกกับเธอ ใจบางคนที่มาเพราะคิดถึงเธอ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง และไม่รู้เธอจะรังเกียจไหม ก็ยังเดาใจไม่ถูกอยากจะรู้ ว่าใครคนหนึ่งรักเธอหมดทั้งหัวใจ อยากให้เขาคนนั้นทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน รักเธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ เธอรู้ชอบอะไร จะหาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อให้รักเธอข้างเดียว พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมด ใจ จะรู้ว่าชอบอะไร จะ หาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อให้รักเธอข้างเดียว อย่าปล่อยให้เพ้อให้ฉันรักเธอข้างเดียว
ผมว่า ผมว่าตอนนี้น้องกันคงได้คะแนนแบบคะแนนอ้อนคะแนนแบบ ไปแบบเป็นเต็มร้อยอ่ะแต่ว่าไงก็ต้องฟังคอมเมนต์จาก ท่านครูดีกว่านะครับอ่าคุณครูครับเป็นไงบ้างครับ
เพลงนี้น่าจะเป็นโจทย์เพลงที่สบายๆสำหรับกันเนาะไม่ยากแล้วก็เขาใช้เสน่ห์ของเขาได้เต็มที่ทำให้เพลงมันน่ารักมากอืม
เป็นคนขี้อ้อนไงครับ ครูเจครับ
ครูเจว่า กันเข้ากับเพลงนี้มากๆแล้วก็แบบเวลากันร้องเนี่ยครูเจฟังเหมือนกับเป็นเพลงใหม่เลยอะ
ว้าว
แบบมัน มันฟังแบบเป็นการดีมันมันครูเจนึกไม่ออกเลยว่าต้นฉบับเป็นยังไงอะมันอย่างเงี้ยมันดูดีมากดีมาก
นะก็ได้คำชมคำชมจากครูไปนะก็ดีมากๆเลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวส่งน้องกันไปพักก่อนแล้วกันครับ
เนาะ
คนต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนุ่มหน้าตาดีๆมากๆนะครับเซอร์เซอร์นิดๆนะครับนั่นคือน้องออฟนั่นเองครับวันนี้นะครับออฟมากับเพลงที่มีชื่อว่าคนเบื้องหลังครับไปฟังกันเลยครับ
เขาก็รู้ว่าเธอมีใคร และก็รู้ว่าฉันเป็นใคร แต่ทำไมยังมาวุ่นวายกับเธอ ทุกทุกครั้งแกล้งทำเป็นลืมแกล้งไม่รู้ถึงทำลงไป แต่ทำไมต้องทำอย่างนั้น มันคงเป็นไปได้ยากเขาที่ฉันรู้จัก ดูเป็นคนไม่น่าจะหักหลังใคร หรือที่เป็นแบบนี้ เพราะเธออยู่เบื้องหลังทุกๆอย่าง คอยให้ความหวัง เธอคอยให้ท้ายทุกๆอย่าง เขาก็เลยพลัง เดินมาตีท้ายครัวคนอื่นเดินมาแทงข้างหลัง ขอถามเธอสักคำว่าคนเบื้องหลังเขาคือตัวเธอใช่ไหม เดินมาตีท้ายครัวคนอื่นเดินมาแทงข้างหลัง ขอถามเธอสักคำว่าคนเบื้องหลังเขาคือตัวเธอใช่ไหม นี่ใช่ไหม สุดท้ายช่วยกันหน่อยเร็ว เดินมาตีท้ายครัวคนอื่นเดินมาแทงข้างหลัง ขอถามเธอสักคำว่าคนเบื้องหลังเขาคือตัวเธอใช่ไหม โอ้ ขอถามเธอสักคำว่าคนเบื้องหลังเขาคือตัวเธอใช่ไหม ขอบคุณครับ
เพราะมากเพราะมาก เนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวมาฟังคอมเมนต์จากคุณครูดีกว่าครับว่าวันนี้ออฟร้องเป็นไงบ้างครับเริ่มที่คุณครูเจกันเลยก็ได้ครับ
คุณเจว่า เห็นออฟแบบมันๆอย่างนี้ก็เท่ดีครับสนุกดีใช่แบบ
เมื่อกี้ผมแอบเขาเห็นแอบมี entertain นิดๆนะฮะ
มันดูอินใช่แล้วคุณเจคิดว่าแบบเวลาเราร้องแล้วก็แบบอ่าเล่นกับคนดูอะไรเงี้ยคุณจะทำดูดีมากดี
ครับ
ขอบคุณ
ดี
ผม
ครับ
มันดีนะ
พี่ก๊อฟว่าไงบ้างครับ
หลายอาทิตย์ที่ผ่านมามักจะเห็นออฟกับเพลงแบบป๊อปป๊อปมากกว่าเนาะ จริงๆเราเคยคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าเขาชอบเขาชอบออกเป็นแนวป๊อปร็อกหรือร็อกเหมือนกัน แล้วก็วันนี้เขาก็ได้ลองร็อกเต็มที่ซึ่งแบบ มันเห็นภาพออฟอีกมุมนึงอะดูแบบ ดูเท่ดูแมนดี
เนาะ
เท่
ดูแบบดีอะชอบเลย
แล้วที่ผ่านมาไม่แมนเหรอครับ
เป็นอันนั้นจะเป็นแบบนุ่มๆอุ่นๆอะไรอย่างงี้ไงอันนี้มันจะแบบ
อ๋อนุ่มๆนุ่มๆอ๋อ โอเคโอเค โอเคครับตอนนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์นี้กับออฟนะครับเอาว่าตอนนี้ก็ให้ออฟไปพักก่อนแล้วกันนะครับไปเตรียมตัวครับอีกเพลงนึงนะครับ
ขอบคุณครับ
คนต่อไปครับคนนี้ก็เป็นหนุ่มหน้าใสอารมณ์ดีเหมือนกันนะครับพี่คนนี้เขาบอกว่าเป็นคนขี้เล่นมากๆเลยนะฮะเขาก็คือพี่แบงค์นั่นเองครับพี่แบงค์ครับวันนี้มาในเพลงจะได้ไม่ลืมกันนะครับเพลงจังหวะสบายชิลๆครับนั้นไปฟังกับเพลงนี้เลยครับจะได้ไม่ลืมกันครับ